หมาดุกัน ปีโป้ เดี๋ยวก็ดุหรอก เหนื่อยแล้วนะแลบลิ้นแล้วน่ะ
ไปกินน้ำห้องน้ำ ตามกินน้ำกันในห้องน้ำ ฟ้าพอแล้วอย่าแกล้งเขา เขาโมโหเขาโมโหอ้วนจับขาดิ อ้วนมันแย่เขาเนี่ยแล้วโอ๊ย อ้วนจับขา ไอ้อ้วนจับไฟฟ้า
ใจเย็นใจเย็น
จับขาไว้จับขาไว้
ป๋า ป๋าหยุด ป๋าเอากูดเอากูด ป๋ามาเล่นแมว ป๋ากูด ป๋า ป๋าหยุด ป๋าหยุดเอากูด
เล่นกูดเล่นกูดเออเออ
เอากูไม่ตัวเอา
พอแล้วนะเล่นกูดนะ
เอาตัวตัวไอ้ตัวหนึ่งมาเนี่ย
เล่นกูดนะ
เอาหางมา
เล่นกูดนะเล่นกูดเล่นกูดอ่ะ
ในหัวนี่อ่ะ
อ่ะเล่นหัวอันนี้เล่นขาเล่นมือ โอเคไม่ดูกันแล้วอ้าว สายฟ้า
มา มันก็จะไป
ทำไมถึงอยากตามหาเธอตอนนี้
ใจเย็น แหมสายฟ้าเขาหยุดแล้วมึงยังไม่หยุดอ่ะ
นะ อยากโดนย่างบาร์บีคิวไหม
ไม่นะเส้นผมของผมสำคัญเท่าชีวิตเลยเนี่ย
นายเคยเป็น
สายฟ้า
ขุนเขาผู้หญิงกล้าดียังไงมา
เอ๊ะ ดูดิสีอ่อน สี
ฉันจะไปรู้ได้ไง
คุณมียานทิพย์เห็นทุกอย่าง
เราไปก่อนนะครับแค่นี้จบรายการแล้ว